ไม่ใช่แค่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ให้ไปด้วยกันด้วยกับทุกสิ่งอย่างไปด้วยกันด้วยทุกอย่าง มันจะได้ล้างกันไป
Đi cùng nhau nữa với mọi thứ, như thế thì rửa đi.
ไม่ใช่แค่ไม่มีตัวไม่มีไปด้วย
Không phải chỉ mỗi không có cái không có, mà đi cùng nhau với mọi thứ.
กันด้วยทุกอย่างลูก ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี เนี่ยมัน ก็จะได้ไร้
Không có ngay cả cái không có này.
ร่องรอยล้าง ไปด้วยกัน
Như thế thì vắng dấu vết rửa đi.
ไปด้วยกันด้วย
Đi cùng nhau nữa.
ไม่ใช่แค่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không phải chỉ mỗi không có, ngay cả cái không có.
ี ให้ไปด้วยกันด้วยทุกอย่าง
Hãy đi cùng nhau nữa với mọi thứ.
มันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป
Như thế thì trống không rửa đi, vắng dấu vết rửa đi.
สิ่งทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
โหสิ
อโหสิ อโหสิ
มันมันไม่ไม่ใช่แค่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Mà không phải chỉ mỗi không có cả có cái không có, hãy đi cùng nhau nữa.
ี ให้ไปด้วย กันด้วยไง ไอ้ที่ไม่มี ทั้งมีทั้งไม่มีนี่ก็ไปด้วย กันด้วยทุกอย่าง
Không có cả có cả không có này, đi cùng nhau nữa với mọi thứ.
มันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกัน
Thế thì trống không rửa đi, vắng dấu vết rửa.
ไป ไม่ใช่แค่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม
Không phải chỉ mỗi không cả không
่ ไอ้ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่ก็ทุกอย่างที่ไปด้วยกัน
cả mọi thứ đi cùng nhau.
มันจะได้ล้างกันไป
Như thế thì rửa đi.
ไปด้วยกันทุกอย่างไปด้วยกันมันจะได้ล้าง
Đi cùng nhau, mọi thứ đi cùng nhau.
กันไปละลายกันไป สลายกันไป
Như thế thì rửa đi, tan rã đi, giải thể đi.
ไอ้ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีนี่ ก็คือทุกอย่างเลยส
Không có ngay cả cái không có, nghĩa là mọi thứ.
ิ ทุกอย่างลูกอืม
Mọi thứ.
ทุกอย่างไปเลยสิ ไอ้ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Mọi thứ đi.
เนี่ยทุกอย่างไปด้วยกันเลย
Không có cả có cả không có,
สิ
nghĩa là mọi thứ luôn.
นั่นแหละมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างกันไป
Thế thì vắng dấu vết rửa
ไม่ใช่แค่ไม่มีแม้ กระทั่งตัวไม่มี
phải chỉ mỗi không có ngay cả cái
ไม่ใช่แค่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
光只 是
ี
không có cả có cả
有 和 没有都没有，
พร้อมกันไปเลยสิมหากรุณา
就共同一起
đại
大悲。
อย่าแค่นิพพาน
只光 只 是涅槃，
phải chỉ mỗi
เออก็ทุกอย่างไปเลยสิไป
就
mọi thứ
ด้วยกันเลยสิ
所有嘛，都共同 一起的嘛，
đồng thời
จะได้นิพพานล้างกันไป
这样才 能涅槃 清洗出去。
thế thì niết bàn rồi.
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น
不是光只 是不为什么，连不 为 也不为，
Không là cả là cả không là.
ทุกอย่างเลยสิ
就所 有吗？
Mọi thứ luôn đi.
มันจะได้ล้างพร้อมกันไป
这样才能共 同 一起 的清洗。
Như thế thì rửa đồng thời.
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไรไม่เป็นแม้
不是光只是
Không phải chỉ mỗi là
กระทั่งตัวไม่เป็
不 为什么，
không là cái
น
连不 为也 不为。
gì, không là cả là cả không là.
ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไรลูกไม่มี
不 是
Phải chỉ mỗi
แม้
光只 是
không có cái
กระทั่ง
没有，
gì,
ตัวไม่มี
连 没有也 没有。
không có ngay cả không có.
อย่าแค่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Đừng chỉ mỗi không có cả có cả
ให้ ไปด้วยกันด้วยลูกทุกสิ่งทุก อย่าง
hãy đi cùng nhau nữa mọi thứ.
ให้ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนี่ก็ไปด้วย กัน ด้วยทุกสิ่งทุก
Không có cả có cả không có.
อย่าง
Đi cùng nhau nữa mọi thứ.
มันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป
Như thế thì trống không rửa đi, vắng dấu vết rửa đi.
อย่าแค่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Đừng chỉ mỗi không có, ngay cả cái không có.
ี พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง
Đồng thời mọi thứ.
ทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไป
Mọi thứ đồng thời.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างกันไป
Như thế thì vắng dấu vết rửa đi.
อย่าแค่ไม่มีขอบเข ต
Đừng chỉ mỗi không có giới hạn.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนี่ก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Thứ mà không có giới hạn hãy đi cùng nhau luôn mọi thứ.
ไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ ไม่มีขอบเขตเนี่ย
Đi cùng nhau luôn mọi thứ.
มันจะ ได้ว่างล้าง
Thứ mà không có giới hạn ấy.
กันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป
Như thế thì trống không rửa đi, vắng dấu vết rửa đi.
สิ่งที่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีนี่ก็เหมือนกันก็ไปด้วย กันกับทุกสิ่งอย่างเลย
Thứ mà không có ngay cả chính cái không có này cũng giống thế. Đi cùng nhau luôn với mọi thứ.
ไปกันด้วยกันกับสิ่งที่มันยังหลงมีหลงไม่มีนั่นแหละ
Đi cùng nhau luôn với mọi thứ mà vẫn đang còn ảo tưởng có, ảo tưởng không có.
ไอ้สิ่ง ที่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยก็ไปด้วยกันทุกกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูก ก็พร้อมกัน
Không có cả có cả không có.
ไป
Đi cùng nhau luôn với mọi thứ.
ไปด้วยกันทุกอย่าง
Đi cùng nhau mọi thứ.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างกันไป
Như thế thì vắng dấu vết rửa đi.
ไม่มีขอบเขตนี่ก็คือทุกอย่างเลยลูกทุก อย่างเลยสิ
Không có giới hạn nghĩa là mọi thứ đi.
ไม่มีขอบเขต
Mọi thứ nghĩa là không có giới hạn.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนี่ก็คือทุกอย่างไป เลยสิ
Không có cả có cả không có này nghĩa là mọi thứ luôn đi.
ทุก อย่างเลยสิไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มี
Mọi thứ không có cả có cả không có.
ไม่มี แม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có ngay cả cái không có.
ไปด้วยกันเลย
Đi cùng nhau luôn.
ทุกอย่างถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้มันก็กลายเป็นทิฏฐินิยมคตินิยม
Nếu mà đi không, cùng nhau không được thì sẽ trở thành
บกพร่องเรื่องมหากรุณา
thiếu sót về chuyện của Đại Từ Bi.
ทุกสภาวะเลยไปด้วยกันเลยทุกสภาวะ เลย
Mọi trạng thái đi cùng nhau hết luôn.
ไอ้ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ ย
Không có cả có cả không có.
ก็ทุกอย่างไปด้วยกันเลยสิ
Mọi thứ đi cùng nhau luôn đi.
อะไรอะไรก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันเลย
Cái gì cái gì thì cũng không có cả có cả không có đi cùng nhau.
อะไรอะไรก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไปด้วย กันเลย
Cái gì thì cũng không có ngay cả cái không có đi cùng nhau.
อะไรอะไรก็ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็นไปด้วยกันเลย
Cái gì thì cũng không là cả là cả không là đi cùng nhau.
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
Không phải chỉ mỗi không làm sao.
ไม่ใช่แค่คมซาวไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
Không phải chỉ mỗi không sao.
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่ เป็น
Không là ngay cả cái không là.
ไปด้วยกัน
Đi cùng nhau.
จะได้นิพพานล้างกันไป
Như thế thì niết bàn rửa đi.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนี่ก็คือทุกอย่างไป เลยสิ
Thứ mà không có giới hạn nghĩa là mọi thứ luôn đi.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างพร้อมกัน ไปว่าง
Như thế thì vắng dấu vết rửa đồng thời,
ล้างทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน ไป
trống không rửa mọi thứ đồng thời.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนี่ก็ คือทุกอย่างไป
Thứ mà không có giới hạn này nghĩa là mọi thứ luôn đi.
เลยสิ มันจะได้ไร้ร่องรอยล้าง พร้อมกันไปว่าง
Như thế thì vắng dấu vết rửa đồng thời, dập tắt rửa đồng
ล้างพร้อมกันไป ไม่ใช่จ้องจะไม่มีขอบเขตจากอะไร
Không phải chỉ có mỗi lăm lăm để không có,
ไม่ใช่จ้องที่จะไม่มีจากอะไร
hay là lăm lăm để không có,
ไอ้ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีนี่ก็ พร้อม กันไปเลยสิทุกอย่าง
không có cái không có này, hãy đồng thời
ก็ทุกอย่างไปเลยสิ
hãy mọi thứ luôn đi,
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี ก็ทุกอย่างไป
không có ngay cả cái không có, hãy mọi thứ luôn đi,
เลยสิ ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
không có ngay cả cái không,
ก็ทุกอย่างไปเลยสิ
hãy mọi thứ luôn đi,
ไม่ว่านอกหรือในก็ทุกอย่างไปเลยสิ
trong ngoài đồng thời mọi thứ luôn đi.
สภาวะไม่ใช่สภาวะก็ทุกอย่างไป ด้วยกันเลยสิ
Trạng thái không phải trạng thái cũng mọi thứ luôn đi.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี เนี่ย
Không có cả có cả không có này,
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
không phải chỉ mỗi không sao,
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็นนี่
không là cả là cả không là,
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
không là ngay cả cái không, không phải chỉ mỗi không sao,
ทุกอย่างเลยลูกไม่ เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น
mọi thứ đi con, không là ngay cả cái không là,
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
không phải chỉ mỗi không sao,
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
không phải chỉ mỗi không sao,
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น
không là ngay cả cái không là,
นั่นแหละสิ่งที่ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่ เป็น
đúng mà không là ngay cả cái không là,
ไม่ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
không phải chỉ mỗi không sao,
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น
không là ngay cả cái không là,
ทุกอย่างเลยสิ
Mọi thứ đi.
ไอ้ที่ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็นเนี่ยก็ทุกอย่างเลย สิ
Không là ngay cả cái không là là mọi thứ đi.
ทุกอย่างเลยสิไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น
Không là ngay cả cái không là.
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็ น
Không là ngay cả cái không là.
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
Không phải chỉ mỗi không sao.
ทุกอย่างเลยลูกไม่เป็น แม้กระทั่งตัวไม่เป็น
Mọi thứ đi. Không là ngay cả cái không là.
อืมเอาสังสารวัฏแห่งคตินิยมทั้งหลายลูกสังสารวัฏ
Luân hồi của mọi thứ,
ทิฏฐินิยมทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างอโหส
luân hồi của mọi cái tư tưởng, mọi
ิ
อาโหส
อโหสิ
ิ อาโหส
อิโหสิ
อาโหสิ
สีแม้กระทั่งตัวอโหสิ
Gì có gì
ต้องก็ส่วนเกิน
Cần cũng dư thừa thôi,
ไม่ต้องก็ส่วนเกิน เกินทั้งนั้นแหละลูก
không cần cũng không cần,
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้ อง
không cần cả cần cả không cần,
ไม่ต้องคอยยึดไม่ยึดแบบ ไหนอี
không cần cố dính cố không dính theo kiểu gì tiếp,
ก ไม่ต้องคอยหลุดไม่หลุดแบบไหน อี
không cần cố giải thoát cố không giải thoát theo kiểu gì tiếp,
ก ไม่ต้องคอยพ้นคอยไม่พ้นแบบไหนอี
không cần cố giải thoát cố không giải thoát theo kiểu gì tiếp,
ก ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả cần cả không cần.
ก็ไปด้วยกันนี่แหละไปด้วยกันแบบไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องไปด้วยกันนี่แหละ
Và đi cùng nhau, đi cùng nhau theo cách không cần cả cần cả không cần này,
มันจะหมดตัวขัดแย้งไปเองหมดตัวกดดันไปเอง
sẽ tự thúc cái xung đột, sẽ tự thúc cái xung đột.
ทิฏฐิตัวเองกดดันตัวเองคตินิยมของตัวเอง
Tư tưởng bản thân áp lực bản thân,
กดดันตัวเองคตินิยมทิฏฐินิยมของตัวเองก็กดดันตัวเอง
giá trị tư tưởng của bản thân và áp lực cho bản thân.
มัวแต่ต้องมัวแต่ไม่ ต้อง
Phải cần hay là không cần,
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả cần cả không cần,
อย่ามัวแต่ต้องอย่ามัวแต่ไม่ต้อง ลูก
không cần cần không cần,
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả cần cả không cần.
ไม่ใช่อะไรในต้องอะไรในไม่ ต้อง
Không phải cái gì trong cần, cái gì trong không cần,
ไม่ใช่อะไรในต้องไม่ใช่อะไรในไม่ต้ อง
không phải cái gì trong cần, không phải cái trong không cần.
อย่า มัวแต่ต้องไม่ต้อง
Đừng mải mê cần không cần.
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องพร้อมกันเลยทุก อย่าง
Cần cả cần cả không cần đồng thời luôn mọi thứ.
อะไรๆก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ ต้องไปด้วย
Cái gì cái gì cũng không cần cả cần cả không cần đi cùng nhau mọi
กันเลยทุกอย่าง หมดคลายหมด ไม่คลายไปเองหมดติดหมดหลุดไปเอง
tự hết dính hết không,
หมดยึดหมดไม่ยึดไปเองหมดเอา
tự hết dính hết không dính,
หมดไม่เอาไปเอ ง
tự hết lấy hết không lấy,
หมดแม้กระทั่งตัวหมดไปเอง
hết cho cả chính tánh hết.
อะไรอะไรก็ไม่ต้องไปเยอะ
Cái gì cái gì cũng không cần đi nhiều.
อะไรอะไรก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง เหมือนกันหมด
Cái gì cái gì cũng không cần, cả cần cả không cần giống nhau hết.
หมดตัวค่อยเริ่มค่อยจบไปเอ งหมดตัว
Tự hết cái cố bắt đầu, cái
ค่อยเกิดค่อยดับไปเอง
tự hết cái cố sinh, cái cố diệt,
หมดแม้ กระทั่งตัวหมดไปเอง
tự hết ngay cả chính cái hết,
หมดทั้งตัวหมดหมดทั้งตัวไม่หมดไป เอง
tự hết cả cái hết, hết cả cái không hết.
เพราะว่ามัวแต่ไปคอยต้องคอยไม่ต้อง นี่แหละมันก็เลย
Bởi vì quá mải cố cần cố không cần,
ขยันเกิดขยันดับขยันติดขยัน หลุด
chăm chạy chăm chỉ sinh, chăm chỉ diệt,
ขยันคอยเริ่มขยันคอยจบ
chăm chỉ cố bắt đầu, chăm chỉ cố kết thúc,
วนเวียนอยู่แต่ตัวขยัน
cứ luẩn quẩn với cái chăm chỉ,
มัวแต่อะไรในต้องอะไรใน ไม่ต้อง
mải mê cái gì không cần, cái gì trong không cần,
มัวแต่ ตัณหาผลักดันต้องผลักดันไม่ต้อง
tham ái cứ đưa đẩy cái cần cái không cần,
มัวแต่ตัณหากดดันต้องกดดันไม่ต้อง
cứ mải mê
มัวแต่ ตัณหาเสี้ยมให้
tham ái áp lực cái cần cái không cần.
ต้องเสี้ยมให้ ไม่ต้อง ดังนั้นอะไรอะไรก็ไม่ ต้องมันทั้งต้อง
Vì thế cái gì cái gì cũng không cần, cả cần cả không cần,
ทั้งไม่ต้อง หมดคลายหมดไม่คลายไปเอง
tự hết giải tỏa hết không giải tỏa,
พร้อมกันไปทุก อย่าง
và đồng thời mọi thứ.
อย่ามัวแต่อะไรในละในไม่ละนะ
Đừng mải mê cái gì trong từ bỏ, cái gì trong không từ bỏ.
ตัณหากดดันนะอย่ามัวแต่อะไรในละในไม่
Tham ái áp lực,
ละนะตัณหา
đừng mải mê cái gì trong từ bỏ, cái gì trong không từ bỏ.
ปรุงแต่งตัวละไม่ ละนะ
Tham ái áp lực cái từ bỏ.
อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Cái gì cái gì cũng không cả không cả không không.
อะไรอะไรก็ไม่ ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
Cái gì thì cũng không cần cả cần cả không cần.
อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม
Cái gì cái gì thì cũng không cả không cả không không.
่ หมดตัวคอยละไม่ละไปเอง
Tự hết cái cố từ bỏ, cái cố không từ bỏ.
หมดตัวคอยพ้นไม่พ้นไป เอง
Tự hết cái cố giải thoát, cái cố không giải thoát.
ติดก็ไม่ต้องหลุดก็ไม่ ต้อง
Cái gì không cần, cái không không cần.
อะไรอะไรก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
Cái gì cái gì thì cũng không cần cả cần cả
อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม
cái gì thì cũng không cả không cả không không.
่ นะอะไรก็ไหม้ไปเลยลูกไหม้มันทั้งไหม้ไม่ไหม้ไปเลยออกแรง หน่อยที่ออกแรงหน่อยมันดำริหน่อย
Cả không cả chạy
ทำนิ่งๆเฉยๆมันก็แค่ ขยันดำริหน่อยดิขยันมาหาดำริหน่อย
đại
เป็นดำริที่ล้างตัวดำริเองมันไม่มีผลเสียไม่มีข้อเสียอะไรหรอก
tác ý nó không có cái gì nó xấu
เป็นดำริที่ล้างตัวดำริเองมันไม่มีข้อเสียอะไร
nó không có xấu đâu,
มันไม่พอที่จะให้ให้ไปเป็นสังสารวัฏ เป็นวิบาก
nó không đủ để lấy được thể luân hồi.
ในตัว ดำริแล้ว ขยันดำริหน่อยอะไรๆก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้เหมือนกันหมด
Có gì cái gì thì cũng không cả không cả không cũng giống
นั่นแหละ ดำริที่มาล้างในตัวดำริเองมันไม่พอจะเอาดำริจะเป็นกรรมเป็นวิบากในตัวดำริ
nó không đủ lấy cái để làm việc
แล้ว ตัวดำริมันตรัสรู้ในตัวดำริเองตัวดำริมันสลายในตัวดำริ เอง
Tác ý mà giải thể trong tác ý
มันไม่พอที่จะเอาไปเป็นกรรมเป็น วิบากอะไรในตัวดำริแล้ว
đủ để lấy được duyên và nghiệp và nghiệp chướng trong tác ý đó.
ตัวขยันล้างตัวขยันเองนั่น แหละ
Cái chăm chỉ rửa cái chăm chỉ
อะไรอะไรก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ ต้อง
Không cần cả cần cả không cần,
ไม่ต้องคอยติดซ้อน ไม่ต้องคอยหลุด
không cần cố dính chồng vào, không cần cố thoát chồng vào,
ซ้อนไง อะไรอะไรก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả
เลิกหลงคอยติดซ้อนเลิกหลงคอยหลุด ซ้อน
ảo tưởng
เลิก หลงคอยละซ้อนเลิก
cố dính chồng vào, hết ảo tưởng cố giải thoát chồng vào,
หลงคอยไม่ละซ้อน
hết ảo tưởng cố từ bỏ chồng vào, hết ảo tưởng cố không từ bỏ chồng vào.
เรียกว่าไม่ต้องไปไปคอยหลงไม่หลงแบบไหน อีก
Gọi là không cần đi cố ảo tưởng, cố không ảo tưởng theo kiểu gì tiếp.
อย่าไปอย่าไปคอยหลงซ้อนอย่าไปคอยไม่ หลงซ้อน
Đừng đi cố ảo tưởng chồng vào, đừng đi cố không ảo tưởng chồng.
ไปคอยไม่หลงกันแบบไหนอีก
Không cần đi cố ảo tưởng, cố không ảo tưởng theo kiểu gì tiếp.
อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ ทั้งไม่ไม่
Cái gì cái gì thì cũng không cả không
เรียกว่าไม่หลงมันทั้งหลงทั้งไม่ หลง
gọi là không ảo tưởng cả ảo tưởng cả không ảo tưởng.
มัวแต่พยายามจะไม่หลงก็ยิ่งหลงหลงในความพยายามที่จะ
Cố gắng cố cố gắng để không ảo tưởng thì càng ảo tưởng, ảo tưởng cái cố không ảo tưởng.
ไม่หลงนั่นแหละ ไปมัวแต่คอยละไม่ละกันแบบไหนอี
Đừng mải mê đi cố từ bỏ, cố không từ bỏ theo kiểu gì tiếp.
ก ละก็ไม่ต้อง ไม่ละก็ไม่ต้อง
Từ bỏ cũng không cần, không từ bỏ cũng không cần,
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả cần cả không cần.
เหมือนเดิมเหมือน เดิมที่ไม่ใช่อะไรไม่เหมือน
Như cũ, như cũ là không phải cái gì trong như cũ.
ทุกอย่าง
Mọi thứ,
หมายถึงทุกอย่าง
mọi thứ,
所有 ทุกอย่าง
mọi thứ, mọi thứ.
โอเคแล้วนะโอเคนะอ้าวหมดเวรหมดกรรมลูกรูปธรรมนามธรรม วิปัสสนาทั้งหลายกรรมฐานทั้งหลายทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตามลูกทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหสิ